นักศึกษานะครับชั่วโมงนี้ครูจะมาสอนเรื่อง ภาคจ่ายไฟนะครับภาคจ่ายไฟนี้ นะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องรับโทรทัศน์ จอคอมพิวเตอร์ นะ ซี พี ยู นะ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะภาคจ่ายไฟเป็นภาคที่สำคัญที่สุด นะเพราะว่าภาคจ่ายไฟนั้นนะฮะจะต้องจ่ายแรงดันไฟฟ้าให้กับ นะวงจรภาคต่างๆนะและภาคจ่ายไฟนี้จะเป็นส่วนที่ นะใช้งานหนักที่สุดแล้วก็เปราะบางที่สุดนะเสียหายง่ายที่สุด นะเครื่องใช้ทุกประเภทนะครับตอนนี้เราก็มาได้เรามาแบ่งก่อนว่าภาคจ่ายไฟนั้นนะฮะมันมีกี่มันมีกี่แบบอะไรบ้างอย่างไร นะตอนนี้เรามาดูที่ภาคจ่ายไฟเนี่ยภาคจ่ายไฟมันก็คือ นะหรือที่เรียกว่า หรือส่วนมากที่เราก็เรียกว่า power supply switching นะฮะอันนี้คืออันเดียวกันนะครับนี่คือภาคจ่ายไฟแรงดันไฟที่จ่ายไปนั้นนะครับเราสามารถ ที่จะนะกำหนดได้ว่าถ้าออกนะออกนั้นกี่โวลต์นะกระแสกี่แอมป์สามารถระบุได้ ตอนนี้เรามาดูภาคจ่ายไฟนะครับภาคจ่ายไฟนี่ก็จะทำที่ นะมีมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นะภาคจ่ายไฟ นะอ่านี่คือจะยกตัวอย่างนะครับนะภาคจ่ายไฟ อันแบบแรกคือภาคจ่ายไฟแบบธรรมดา นะภาคจ่ายไฟหรือเรียกอย่างว่านะ power supply คือทำการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับวงจรเครื่องรับทีวีหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับนะหรืออุปกรณ์อื่นๆนะเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆทุกอย่างทุกประเภทนะฮะ นะการทำงานก็คือนำไฟ เอ ซี นะที่อยู่ในบ้านแล้วนำเปลี่ยนเป็นไฟ ดี ซี นะแล้ว ทำการจ่ายไปเลี้ยงวงจรต่างๆ อ้าวเรามาดูนะครับภาคจ่ายไฟแบบธรรมดา ภาคจ่ายไฟแบบธรรมดานั้นแบ่งออกเป็นสามแบบ อ่า เรามาดูวงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่นนะครับนะตัวนี้ต้องทำการทำการแปลงไฟกระแสสลับให้เป็นกระแสตรง วงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่น นะแบบนี้จะใช้ไดโอดหนึ่งตัว ใช้ไดโอดหนึ่งตัวอันนี้ส่วนเนื้อหานั้นครูจะไม่อธิบายนะครับนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานักศึกษาคงเรียนมาแล้วนะครับ อ่าครูจะนะแบบครึ่งคลื่น อ่าแล้วก็มาดูนี่ นะแบบครึ่งคลื่น นะก็ใช้ใช้ไดโอดตัวเดียว อ่า เราสามารถระบุได้ว่าจะเอาครึ่งคลื่นบวกครึ่งคลื่นบวกหรือครึ่งคลื่นลบนะระบุได้ อ่าแล้วก็มาเราใช้แล้ว C filter อ่า C filter นะเป็นตัวกรองกระแสไฟให้เรียบ อ่าแบบคลื่นคลื่น หนึ่งจุดสอง แบบเต็มคลื่น อ่าแบบเต็มคลื่นนี้นะครับ แบบเต็มเต็มคลื่นนี้ นะมันก็จะมีแบบนะใช้หม้อแปลงมีแท็บ นะจะใช้หม้อแปลงมีแท็บ นะไอแบบนี้จะใช้ไดโอดสองตัวนะใช้หม้อแปลงมีแท็บ อ่า ใช้หม้อแปลงมีแท็บ อ่าก็คือส่วนนี้นะครับนะนักศึกษาส่วนนี้ แท็บก็คือส่วนนี้นะฮะ สิบ ศูนย์ สิบห้า สิบห้านี่ศูนย์ สิบห้า สิบห้านี่คือมีแท็บ อ่าดูรูปภาพนะครับ อันนี้คือหม้อแปลงแบบมีแท็บ อ่ามีแท็บก็คือส่วนนี้นะฮะส่วนนี้ อ่ามีแท็บ ที่ต่อไดโอดสองตัวนะฮะนี่ครูยังไม่ได้ต่อครูยังไม่ได้ใช้ C filter ใช้ไดโอดสองตัวนะอันนี้ออกมา rectify มาก็จะเป็นไฟบวก ไฟลบ เทียบที่แท็บ อันนี้แบบมีแท็บใช้ไดโอดสองตัวเดี๋ยวจะมี มีวิธีการต่อให้ดูนะครับต่อมา หนึ่งจุดสาม วงจรเรียงกระแสแบบบิดนะครับแบบบิด แบบบิดนี้ก็จะใช้ไดโอดสี่ตัว แบบบิดนั้นก็จะมีต่ออยู่สองแบบคือใช้แหล่งใดแหล่งจ่ายไฟเดี่ยวหรือแหล่งจ่ายไฟคู่ นะฮะแหล่งจ่ายไฟเดี่ยวหรือแหล่งจ่ายไฟคู่ก็ได้ แหล่งจ่ายไฟเดี่ยวก็คือใช้ หม้อแปลงสองขั้ว ถ้าแบบแหล่งจ่ายไฟคู่ ก็จะใช้หม้อแปลงสามขั้วแบบมีแท็บอย่างที่ครูเคยสอนมาแล้ว อ่าอ่านี้นี้แบบเต็มคลื่นแบบมีแท็บนะครับใช้ไดโอดสองตัวมีแท็บในกลาง อ่าเรามาดูปุ๊บนี่เห็นไหมครับอันนี้ อ่าวงจรเรียงกระแสแบบเต็มคลื่นแบบบิดนะแบบบิด นักศึกษาสังเกต นะฮะสังเกตดูก็คือนักศึกษาจะเห็นนะครับนี่ อ่า อันนี้ก็คือ เอ ซี เข้า เอ ซี เข้านี้ rectify มาเป็นไฟบวก ไฟลบไฟบวกนะนี่คือหม้อแปลงมีแท็บนี้จะใช้ทั้งสามขั้ว นะเดี๋ยวจะมีรูปภาพให้ดูนะครับนะส่วนในเรื่องนี้นะเดี๋ยวเธอนักศึกษาไป อ่าไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลดูนะครับหรือหรือมาดูในชีตของครูก็มี นะนี่ สรุปแล้วนะครับแหล่งจะแหล่งจ่ายไฟแบบธรรมดามีสามแบบแบบ half wave แบบครึ่งคลื่นแบบเต็มคลื่นแบบมีแท็บแบบเต็มคลื่นแบบบิด แบบบิดนี้จะแบ่งออกสองแบบคือแบบละแหล่งจ่ายไฟเดี่ยวแหล่งจ่ายไฟคู่ อ่าดูชนิดที่สอง แหล่งจ่ายไฟชนิดละ แบบ regulator แบบ regulator นี้ก็คือแล้วจะเป็นอ่าเป็นแหล่งจ่ายไฟที่ อ่าเป็นแหล่งจ่ายไฟ ที่สามารถนะฮะ ล็อกก็คือสามารถที่จะ กำหนดแรงดันได้นะครับแรงดันนั้นนะฮะแรงดันได้ว่าจะออกกี่โวลต์กี่โวลต์แล้วก็ระบุได้กำหนดได้เป็นแรงดันไฟบวกไฟลบถ้าเป็นแรงดันไฟแบบธรรมดานะครับก็คือเวลา กระแสเข้าไปนั้นแรงดันมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงนั้น เพิ่มขึ้นลดลงมันขึ้นอยู่กับ นะครับแรงดันนะ ไฟอินพุตที่ป้อนเข้ามาแต่แบบ regulator นี้ก็คือมาพัฒนา พัฒนาให้นะครับให้แรงดันไฟนั้นมัน ให้มันคงที่เราก็จะใช้นะครับแบบ regulator regulator เราก็จะใช้ ประเภทพวก ไอ ซี regulator นะเป็น ไอ ซี สำเร็จรูป นะ ไอ ซี สำเร็จรูป ก็แบบตระกูลพวกและเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับ แบบสำเร็จรูปก็คือเจ็ดแปดเจ็ดเก้า เจ็ดแปดก็ rectify ไฟบวกเจ็ดเก้าก็ rectify ไฟลบ อ่าอันนี้เป็นรูป ไอ ซี regulator อ่าอันนี้เรื่องเนื้อเรื่องนี้เธอไปอ่านเอาเองกันแล้วกันนะครับ อ่าอันนี้เป็นนะวงจรที่ต่อใช้งานแล้วเดี๋ยวจะมีรูปจริงนะครับเนาะต่อใช้งานแล้ว นะสามารถระบุได้ นะเจ็ดแปดเจ็ดเก้า ตอนนี้เราก็มาดูนะครับ แรงจ่ายไฟแบบ regulator นี้มันยังสามารถนะปรับได้อีก นะครับปรับได้อีกนะปรับแรงดันไฟบวกหรือแรงดันไฟลบ อ่านักศึกษาดูอันนี้แบบ regulator แบบคงที่ นะใช้ ไอ ซี เบอร์เจ็ดแปดกับเจ็ดเก้า อ่าเจ็ดแปดนะเจ็ดแปดขาหนึ่งเป็นและ input สอง ground สาม output เจ็ดเก้า rectify ไฟลบ หนึ่ง ground สอง in สาม out อีกแบบหนึ่งคือและสาม แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด นะสามหนึ่งเจ็ดไอ้นี้นะไอ้นี้ก็คือปรับแรงดันได้ นะปรับแรงดันได้นะครับนะแบบนี้ สามหนึ่งเจ็ดนะ สามหนึ่งเจ็ดแล้วก็จะมีอีกเบอร์หนึ่งคือแล้ว rectify ไฟบวกสามหนึ่งเจ็ด แอล เอ็ม สามสามเจ็ด rectify ไฟลบ นะในที่นี้ไม่ได้มีมานะครับแต่ นะในบอร์ดทดลองนะครับในทดลองนี้ครูจะให้ทดลองนะทั้งแรงดันไฟบวกแล้วก็แรงดันไฟลบปรับค่าได้ นะแต่เจ็ดสามสามสามเจ็ดนะ แอล เอ็ม สามสามเจ็ดนะครูไม่มีมานะครับอันหนึ่งนะครับ adjust สอง V out สาม V in นะอันนี้นี่เป็นสเปคของ นะสเปคของนะ ไอ ซี regulate แบบ ใช้ไฟบวก นะไฟบวกตระกูลเจ็ดแปดวิธีดูนะรู้ได้ไงว่าเป็น แรงดันกี่โวลต์ก็คือนะเราก็ดูเจ็ดแปดถ้าขึ้นด้วยเจ็ดแปด นะสองตัวท้ายจะเป็นเลข เลขแรงดันไฟ เจ็ดแปดศูนย์ห้าก็ rectify ไฟบวกห้าโวลต์ ศูนย์หกก็หกโวลต์ นะแปดโวลต์ นะเก้าโวลต์สิบสองโวลต์สิบห้าโวลต์ ส่วน นะฮะส่วน เจ็ด เจ็ดเก้านะเจ็ดเก้านี่จะเป็นแรงดันไฟแล้วลบนะดูสองตัวท้ายนี่นะครับดูสองตัวท้ายนี้ นะเจ็ดเก้า นะเจ็ด เจ็ดเก้าหนึ่งห้า เจ็ดเก้าหนึ่งห้าก็ลบสิบห้าโวลต์นะตัวสองตัวท้าย อันนี้ นะสรุปแล้วนะครับแหล่งจ่ายไฟ นะแบบ regulator regulator นั้นสามารถนะฮะ นะ drop แรงดันให้ไฟคงที่ก็ได้โดยใช้ตระกูล ไอ ซี ตระกูลเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้า เจ็ดแปด rectify ไฟบวกเจ็ดเก้า rectify ไฟลบและอีกหนึ่งคือ regulator แบบสามารถปรับค่าแรงดันได้ นะปรับค่าแรงดันได้นะปรับได้ทั้งบวกแล้วก็ทั้งลบนะปรับได้บวก นะแรงดันไฟบวกก็คือละ แอล เอ็ม นะใช้เบอร์ แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด แรงดันไฟลบก็ แอล เอ็ม สามสามเจ็ด นะอันนี้สเปคของพวกนี้ประมาณนะฮะกระแสประมาณหนึ่งแอมป์แต่ถ้าเป็นนะเราต้องการแรงดันให้มากกว่านี้มันก็จะมี ไอ ซี อยู่อีกเบอร์หนึ่ง นะ ปรับค่าได้นะก็ตระกูล ไอ ซี เบอร์ แอล เอ็ม สามสามแปด เค สามสามแปด เค นะครับนะ rectify ไฟบวก นะนี่ประมาณห้าแอมป์ และอีกเบอร์หนึ่ง สาม สามสามเจ็ด เค สามสามเจ็ด เค Rectify ไฟลบนะในนี้แบบจะเป็นหมวกนะจะเป็นหมวกแบบคาวบอยหรือแบบแบบจานบินในนี้กูไม่มีมา